ไม่ได้นอนหลับก่อนสี่ทุ่มมานานแล้วค่ะ จนมาใช้สเปรย์ Deep Sleep ของคุณหมอแบงค์นะคะ หลับสบายมากกลิ่นหอมสดชื่นเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็มีดอกคาโมไมล์ที่ส่งเสริมเรื่องการนอนโดยเฉพาะเลยค่ะ รู้สึกว่าหลับลึกขึ้นหลับสบายแล้วก็ไม่แบบแบบว่าหัวสมองมันโล่งมันไม่ได้คิดอะไรอะปกติก่อนนอนคือจะคิดงานเยอะมากนะคะ สมองแล่นตลอดทำให้เป็นคนนอนดึก พยายามข่มตายังไงก็นอนไม่หลับค่ะ เอามือถือมาเล่นต่อก็ยิ่งแบบว่าตีสองตีสามกว่าจะนอนอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือไม่เป็นแล้วนะ ใช้สเปรย์ตัวนี้ค่ะสองข้อที่แม่เลือกใช้นะคะ คือ หนึ่ง แม่มีปัญหาเรื่องการนอน แล้วข้อ สอง สเปรย์ตัวนี้คือคุณหมอเป็นคนทำให้ แม่เลยมั่นใจในการเลือกใช้สเปรย์ตัวนี้เลยค่ะ ว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อเราค่ะ แล้วฉีดพรมบนที่นอนหมอนผ้าห่มนะคะ หลับสบายมากกลิ่นหอมมากตื่นมารู้สึกว่าสมองโล่ง และตื่นมาสดใสด้วย แล้วแม่ต้องตื่นตีห้าครึ่งเพื่อมาแต่งตัวลูกอะคิดดูดิ ตื่นเช้าขนาดนั้นนะแต่ไม่รู้สึกว่างัวเงียเลย จริงๆ ตัวนี้นะคะของ Deep Sleep นะคะ หอมสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายหลับลึกหลับสนิทใครมีปัญหาเรื่องการนอนนอนยากนอนไม่หลับนะคะ ลองใช้ตัวนี้เลยค่ะ
หมอแบงค์คะคนนอนไม่หลับอาการเป็นยังไงคะ
คนที่มีปัญหาเรื่องนอนก็จะมีอาการแบบนี้ ข้อแรกก็จะหลับยากนอนยังไงก็ไม่หลับ ข้อสองตื่นกลางดึกบ่อยๆ หลับไม่สนิท ข้อที่สามคือตื่นเร็วก่อนเวลาที่ต้องตื่น คราวนี้เนี่ยคนไหนถ้าเกิดนอนไม่หลับก็จะมีปัญหาเรื่องของขี้ลืมความจำเสื่อมสมองเสื่อม เบอร์เบอร์งงงสมาธิเสียแล้วก็แก่เร็วตามมาเยอะแยะเต็มไปหมด
อ้าวแล้วแบบนี้จะแก้ไงอะหมอ
วิธีแก้ง่ายๆเนี่ยก็ช่วยทำให้หลับสนิทปลอดภัยไม่ต้องกินยานอนหลับไม่ใช้สารเคมีคือการใช้น้ำมันหอมระเหยสกัดจากธรรมชาติแค่นี้เองครับ
ต้องมีน้ำมันหอมระเหยอะไรบ้างคะ
ต้องมีน้ำมันหอมระเหยสกัดทั้งหมด แปด อย่างด้วยกัน ก็คือมีลาเวนเดอร์ที่นำเข้าจากประเทศอังกฤษ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มเมลาโทนิน ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนนอนหลับตามธรรมชาติเนี่ยได้มากกว่าการไม่ใช้เนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีคาโมไมล์ซึ่งช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย ส้มซิตรัสเนี่ยเพิ่มความสดชื่น แล้วก็ยังมีสารสกัดธรรมชาติอื่นๆที่ช่วยทำให้หลับสบาย
กินยานอนหลับแทนก็ได้นี่หมอง่ายด้วยถูกด้วย
ได้แต่คุ้มไหมถ้าเกิดร่างกายเนี่ยพังระยะยาวผลข้างเคียงอย่างพวกความจำเสื่อมขี้ลืมหัวใจวายเฉียบพลันอารมณ์แปรปรวนก็มาจากยากลุ่มนี้ทั้งนั้นเกิดใช้ต่อเนื่องเนี่ยก็ดื้อยาต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆหาซื้อก็ยากต้องไปโรงพยาบาลซื้อเองก็ไม่ได้
แล้วสมุนไพรใช้ยากไหมคะคุณหมอ
ใช้ง่ายกว่าเยอะแค่ฉีดบริเวณผ้าห่มหมอนมุ้งเตียงนอนหรือในห้องนอนแค่นี้ก็หลับสบายแล้ว
โอ้โหทำง่ายอย่างนี้แล้วช่วยเรื่องนอนหลับได้อะไรบ้างคะ
ช่วยให้หลับง่ายหลับลึกหลับสนิทผ่อนคลายอารมณ์ดีตื่นแล้วไม่ปวดหัวไม่มึนหัวไม่ง่วงตอนกลางวันพอนอนดีเนี่ยก็ไม่ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ช่วยนอนง่ายๆแบบนี้แหละครับสนใจกดสั่งตรงนี้ได้เลย